สวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรหวยมหัศจรรย์นะครับ วันนี้มาพบกับแนวทางครับ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นก็มาดู สถิตินะที่วางไว้นะงวดที่แล้วนะครับนะ ผลที่ออกครับบนออกห้าแปดนะครับล่างออกแปดสองนะครับ ไม่เข้าไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อ่าหลุดนะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ต้องดูสถิติให้ยาวเหยียดนะครับเจาะไปเลยนะครับวันที่ ยี่สิบห้านะครับมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับ นะก็จะนำนะ ชุดตัวเลขครับหกหลักนะครับของวันที่สองนะครับก็คือ หนึ่งห้าสองแปดห้าแปดหนึ่งห้าสอง แปดห้าแปดนะครับชุดนี้ก็คือเป็นผลรวมครับ ทุกหลักครับยี่สิบเก้านำเก้ามาหนึ่งตัวนะครับบวกหนึ่งลบหนึ่งแล้วแปดเก้าศูนย์นะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือสองแปดห้าแปดนะครับ ได้ยี่สิบสามนะครับ ผลรวมนะได้ยี่สิบสาม สามบวกหนึ่งสองครั้งก็ได้สามสี่ห้า นำตัวเลขกันมาจับวินกันนะครับก็จะได้ แปดสามเก้าสามศูนย์สามแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าอันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับนะ ชุดที่สองก็เป็นสูตรร้อยมาลัยครับนะ สูตรร้อยมาลัยนะเดี๋ยวจะนะครับก็จะหาตำแหน่งนี้ครับ สามสามกับเจ็ดนะครับ สามบวกหนึ่งลบหนึ่งได้สองสามสี่ เจ็ดบวกหนึ่งลบหนึ่งได้หกเจ็ดแปดนะครับนำมาจับวินกันได้ สองหกสามหกสี่หกสามสองเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามสี่แปดนะครับ อันนี้คือชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองครับเทียบชนกันนะครับ สองส่วนนี้ชนกันตัวไหน ได้ตัวไหนครับ ก็จะได้อยู่ ได้อยู่ ตัวนี้ครับ สามแปดกับสี่แปดนะครับ เป็นตัวเด่นแล้วกันครับ แล้วก็สี่แปดนะครับนะ ต่อไปนะครับก็สูตรที่สามนะครับก็ เหมือนเดิมครับหาตำแหน่ง เจ็ดตัวนี้ครับ เจ็ดแล้วก็อีกตัวนี้ เป็นสามแต่ว่า สูตรที่สามเนี่ยเจ็ด บวกหนึ่งลบหนึ่ง บวกหนึ่งลบหนึ่งได้หกเจ็ดแปดนะครับ แต่ว่าสามเนี่ยบวกสอง ลบสองได้หนึ่งสามห้านะครับ ก็จะได้หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกสามเจ็ดสามแปดสาม หกห้าเจ็ดห้าแปดห้า นะครับมันเป็นสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็ห้าห้าคงที่คือ ห้ากับสองครับ ห้านะครับห้าจับคู่วินกับชุดนี้นะครับ จับ จับวินกับเจ็ด แปดเก้าแล้วก็สี่ห้าหกนะครับก็จะได้ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าสี่ห้าห้าหกอีกชุดหนึ่งก็คือ สองครับ สองจับคู่วินกับเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ สี่ห้าหกก็จะได้สองชุดนี้นะครับ สองชุดนี้มาชนกันนะครับ สองชุดนี้ชนกัน เอ่อ ได้ชุดเดียวครับ แปดห้าครับ แปดห้านะครับ ทีนี้ก็จะเอาสองชุดนี้ครับ ชนกับสองชุดนี้นะครับก็จะ ได้อยู่ นะครับ หกสามเจ็ดสามแปดสามนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือแปดห้านะครับ ชนกันกับชุดนี้นะครับแปดห้า แปดห้านะครับ แล้วก็ชุดหนึ่งชุดนี้ นะครับ ก็จะได้ ตัวนี้ด้วย ห้าแปดห้าเก้า แปดห้า เก้าห้าแล้วก็ ฝั่งสองเจ็ดก็จะชน สองเจ็ดแล้วก็สองหก สองห้าสองหกสองเจ็ด สองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ มาดูสรุปกันเลยนะครับ สรุปลาวพัฒนานะครับ เด่นบนนะครับเด่นบน สามแปด นะครับเด่นรองรองก็ สี่แปดสามเจ็ด สองแปดสามหกนะครับ เด่นล่างนะครับห้าแปด รองห้าเก้านะครับ แล้วก็ รองสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ สามตัว เจ็ดสามแปดแปดสามแปดแล้วก็เก้าสามแปดนะครับ สี่ตัวก็ห้า แปดสามแปดห้าเก้าสามแปด แล้วก็ ห้าแปดสี่แปด ห้าเก้าสี่แปดนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็ แคปนำไป ติดในเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปเทียบกับ ตัวเด่นตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะว่า จะรอบนี้จะเป็นการใช้สูตรทั้งหมดสี่สูตรมาชนกันนะครับ จะได้ตัวเด่นแค่ตัวเดียวก็คือ บนครับสามแปดนะครับล่าง ห้าแปดนะครับรอง รองล่างเป็นห้า เก้ารองล่างเป็นสี่แปดนะครับก็ลองดู ถ้าถูกอกถูกใจก็นำไป ติดได้นะครับสำหรับลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ยี่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับวันนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ